ขอแนะนำ Pipette Controller Levo ยี่ห้อ Onilab ด้านนอกกล่องจะแสดงชื่อรุ่นและ Serial Number อุปกรณ์ภายในกล่อง Silicone Adapter for ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย มิลลิลิตร Hydrophobic Filter เครื่อง Pipette Controller และคู่มือ ขั้นตอนการใช้งาน บีบลูกยาง เลื่อนปรับระดับขึ้นเพื่อดูดสารละลาย เลื่อนปรับระดับลงเพื่อปล่อยสารละลาย กดปุ่ม Blow Out เพื่อไล่สารละลาย สนใจติดต่อเราได้เลย